สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister M Channel ครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมโคโลคาเซียนะครับที่กำลังจะเข้าสู่ ฤดูฝนนะครับ มาดูว่าความสวยงามเขามีขึ้นมากน้อยขนาดไหน แล้วก็ความเจริญเติบโตของโคโลคาเซีย ในสวน บี เอ็ม Plant สวนของ Mister M เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ วันนี้จะพาชมนะช่วงเวลาแบบสั้นๆนะให้มีอรรถรสนี้นะครับในเรื่องของต้นไม้แล้วก็เดี๋ยวจะเปรยเทคนิค แล้วก็วิธีสังเกตต้นโคโลคาเซียแล้วมีอีก อี พี หนึ่ง นะน่าจะเป็น อี พี ถัดไปว่า ถ้าโคโลคาเซียของเราเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปเจอในคอนเทนต์นั้นมาวันนี้จะพาพี่ๆเพื่อนๆมาดูก่อนว่า โคโลคาเซียนะครับในสวน บี เอ็ม Plant ของเรา เจริญเติบโตมากน้อยขนาดไหน แล้วก็มีต้นไหนที่ล้มตายหายจากกันไปบ้างนะครับ การเลี้ยงต้นไม้อย่างที่ Mister M บอกกับเพื่อนๆทุกครั้งว่า มีทั้งที่แบบเจริญเติบโตสมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็มีทั้งที่แบบโอ้โหต้องประคบประงม และที่สำคัญนั่นก็คือมีต้องทำใจครับว่าบางต้นที่เราเลี้ยงมาดีๆ เขาก็อาจจะตายไป จากการเลี้ยงของเราได้นะครับ ซึ่งเราก็น่าจะเรียนรู้จากวิธีการที่จะศึกษาวิธีการเลี้ยงโคโลคาเซีย ถึงแม้ว่าจะเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายก็ตาม แต่อย่างที่บอกว่าค่อนข้างจะมีปัญหามากเช่นเดียวกันครับ ไปดูโคโลคาเซียของสวน บี เอ็ม Plant กันเลยครับ เอามาดูต้นแรกกันเลยครับ พี่ๆเพื่อนๆ อันนี้คือมาอามิโดรินะครับ ต้นนี้คือมิโดริ ดูสิครับ โอ้โห ความสวยงาม ความเขียว ความโต ใบใหญ่นะครับ ลายของเขาสวยงามมากๆนะครับ อ่า นี่เป็นไม้ที่ Mister M ชอบถ่ายให้เพื่อนๆดู แล้วก็เป็นไม้ที่เรา ศึกษากันนะครับ อันนี้จะ เลี้ยงอยู่นะครับ สองต้นแบบนี้นะครับ อ่า ต้นนี้คือคือต้นแม่นะครับ ต้นนี้คือต้นลูกแต่เลี้ยงสแปร์ไว้ละ เลี้ยงเตรียมไว้อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวจะมาบอกทริคก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเจอ อี พี กันต่อไปว่าทำไมต้องเลี้ยงสองต้นนะ มาดูฝั่งนี้ก็จะมี นี่ครับโมฮิโต้นะครับ ซึ่งโอ้โหก็ค่อนข้างที่จะอย่างที่บอกเลยว่าเลี้ยงยากมากปราบเซียนจริงๆนะครับ ถึงถึงทำคลิปว่า Mister M เป็นเซียนนะครับ กว่าจะได้ขนาดนี้นะแต่ตอนนี้เขาก็เริ่มให้ลูกให้นี่มาละ ก็ถือว่า เลี้ยงมาแล้วก็ประสบความสำเร็จนะ ต้นนี้ก็เป็นแมงมุมแม่ไม้ดำครับโอ้โหเขียวสวยเลยนะครับ หน้าตาเริ่มออกละดูสิครับใบนี้เห็นไหมเริ่มที่จะงุ้มละเริ่มเป็นแมงมุมจับอยู่ตรงนี้ละเห็นไหมครับ นี่สวยงามนะครับ ต้นนี้ ก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาเหมือนกันนะครับโอ้โห ลายของเขานะครับ ความเป็นเอกลักษณ์ของแมงมุมแม่ไม้ดำนะนี่ก็ใช่นะครับ มีสองต้น นี่นะฮะแมงมุมแม่ไม้ดำแล้วก็ต้นนี้เป็น เลมอนนะครับ lemon lime gecko นะ มาฝั่งนี้ น้องสุดท้องของเรานะครับ Black Magic Guy นะครับแต่เขาแบบใหญ่โตอลังการมากๆนะครับ ใบใหญ่มากเพื่อนๆเนี่ยนะครับใบใหญ่มากแต่ใหญ่ไม่เท่าใบนี้ครับโอ้โห lemon lime นะครับใบโคตรใหญ่ แล้วก็อันนี้เป็นมิโดริเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ นะครับมิโดริสวยงามนะครับนี่แต่อยากโชว์เหลือเกินครับ <laughs> อยากโชว์ต้นนี้แหละนี่ก็คือ lemon lime gecko มาดูลำต้นเขาหน่อยเป็นไง โอ้โห สุดๆนะครับอลังการมากก้านยาวมากนะครับ ก็น่าจะสูงประมาณสองเมตรได้นะต้นนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็นี่เป็น นี่เป็น Black Coral นะครับต้นนี้ Black Coral นะครับลงมาก็ เลี้ยงสองต้นเหมือนกันนะครับที่เหลือแต่ต้นเล็กๆจะเป็นลูกนะครับต้นใหญ่จะมีต้นนี้อีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็ มาอีสไลด์นะครับก็จะมีปัญหานิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่าเลี้ยงแดดมากนะครับใบอาจจะไม่กลาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตรงที่ด่างก็ จะมีปัญหานะ ขาดบ้างปัญหาเหลืองเยอะเกินไปบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นบอนนาโอ้โหไม่รู้ว่าจะใหญ่โตไปขนาดไหนนะครับแต่ความด่างหายออกไป ก็แปลกเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรครับ นี่ครับอันนี้เป็น Black Stem นะครับ อันนี้เป็น อ่าอะไรนะ Tiger นะครับอันนี้เป็น Tiger เป็นไงครับสวยไหมฮะ Tiger ที่จริงไม้ Tiger ก็สวยอีกอีกอีกแบบหนึ่งนะครับคือด่างเขาค่อนข้างจะลึกนะ พี่พี่เพื่อนๆลองดูนะครับด่างเขาค่อนข้างจะลึก นะครับจะไม่ชัดเจนเหมือนกับอ่าพวกที่เป็น lemon lime หรือ ที่เป็นมิโดรินะครับด่างเขาจะลึกนะครับนี่ ก็อันนี้ก็เป็น ในส่วนของ อ่าโคโลคาเซียนะครับอันนี้เป็น Black Magic Glide อีกต้นหนึ่งมิโดริอีกต้นหนึ่ง ก็เยอะแยะเหมือนกันนะครับนู่นครับ ต้นนู้นต้นนู้นนี่ ก็จะมี Black อะไรนะโคไมเนอร์นะครับตัวนี้คือโคไมเนอร์ มาอิสไลท์แล้วก็เออไปดูตรงนี้ดีกว่า อ่า ต้นนี้ก็คือ แนนซี่ครับอ่าแนนซี่ของใครด่างแบบนี้บ้างเพื่อนๆเนี่ย นะครับโอ้โหด่างตั้งแต่หูลงมาด่างเหมือน White Lava เลยนะครับ เออเราลืม White Lava ได้ยังไงเนาะเดี๋ยวไปดู White Lava กันนะครับนี่แหละครับนี่คือ White Lava เห็นไหมครับโอ้โหสวยงามนะครับเพื่อนๆปลูกในดง <laughs> ปลูกในดงเลยต้องโผล่หน้าออกมาแบบนี้นะครับ นี่วิธีการปลูกก็คือปลูกแบบน้ำสไตล์ Mister M นะนะครับปลูกใส่ตะกร้าใส่ในกระมังอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้โหดูใบแต่ละใบสวยมากอันนี้เป็นแมงมุมแม่ไม้เหลืองนะครับ อ่าแมงมุมแม่ไม้เหลืองเป็นไงครับใบ ค่อนข้างจะใหญ่โตอลังการมากเลยนะเพื่อนๆนะเนี่ยเห็นไหม โอ้แล้วก็ลูกเขาก็ดกมากไม่ได้แยกเลยนะครับให้เลี้ยงลูกเขาอย่างดีเลยนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นมุมของ โคโลคาเซียอยากให้ดูลำต้นเขาเหลือเกินนะครับอยากโชว์ลำต้น ของแมงมุมแม่ไม้เหลืองเป็นไงครับโอ้โห โคตรใหญ่ลองจับให้ดูสิ ว่ามันใหญ่จริงมากน้อยขนาดไหนลองดูมือเห็นไหมฮะ <laughs> ใหญ่จริงๆนะครับ สุดๆครับใครที่ชอบสายโคโลคาเซียเนี่ยนะครับถ้าเลี้ยงได้แบบนี้จะสวยงามมากนะครับเดี๋ยวให้ดูมุม กว้างๆใหญ่ๆแบบนี้โอ้โห นี่เป็นดงเลยครับหลายแบบ นะหลายพัน มากๆมีอะไรบ้างเพื่อนๆก็ดูเอาเดาเอาอ่านะครับก็แนะนำไปหลายต้นละนะครับ อ่ามามุมข้างผนังบ้านบ้างนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นฟาโลเห็นไหมครับ ฟาโลหน้าดุดุ ลายจัดๆนะครับ แบบหน้ากากมาเลยแบบนี้ลูกก็เยอะๆประมาณอย่างนี้นะ อ่าต้นนี้แหละคือต้นเจ้าปัญหานึกว่าจะตายครับอืมก็ยังฟื้นขึ้นมาอยู่นะครับยังฟื้นขึ้นมาอยู่นะอ่าต้นนี้ก็คือฮาวายเอียนพันธุ์นะครับนี่นะครับก้านเขาจะเป็นสีแดงๆแต่ต้นเขาต้นเขาไม่ค่อยสมบูรณ์นะเดี๋ยว Mister M จะเอาต้นที่สมบูรณ์มาเปลี่ยนนะน่าจะรื้อออกทิ้ง อ่านี่คือ Red Eye นะครับสวยงามนะครับ ใบเขาจะเหลืองอ่อนนะฮะแล้วก็จะมี ตาแดงๆเนี่ยเขาเรียกว่า Red Eye นะครับอันนี้ก็ เป็น lemon lime gecko นะครับก้านแดงนะครับซึ่งไป ซื้อมาใหม่นะครับซื้อมาใหม่ก้านแดงลักษณะก้านเขาจะเป็นแบบนี้คือ อ่าก้านเขาจะแดงเยอะกว่าที่จะเป็นลายนะครับเพราะว่าถ้าเป็น lemon lime gecko ธรรมดาเนี่ยมันจะมีลักษณะแบบนี้เดี๋ยวให้ดูละ ก้านธรรมดา เนี่ยถ้าก้านธรรมดาแบบนี้ครับเขาจะมีเส้นด่างเส้นอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเยอะมากนะครับเรารู้ชัดเจนเลยแต่ถ้าเป็น lemon lime gecko นะครับก้านแดง ก้านแดงแบบนี้เนาะที่มันมีโอกาสออกใบด่างชมพูนั่นนะครับที่ราคาแพงๆเมื่อช่วงก่อนนะครับโอ้โห ก็นี้เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับแล้วก็มาต้นนี้เป็นฟาโลนะครับ นี่เป็นฟาโลตั้งแม่อีกต้นหนึ่งนะครับมีอยู่สองต้นเห็นไหม แค่เขาจะกางใบออกมาก็ด่างแล้ว อันนี้ก็จะเป็น Tropical Storm นะครับ Tropical Storm จะเป็นไม้ที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยสูงมากเท่าไหร่นะครับจะออกเป็นพุ่มทรงกอแบบนี้นะครับ ลักษณะออกการออกเป็นหน่อข้อเดียวนะครับยืดออกมาจากต้นแม่จะมีหนึ่งข้อแล้วก็จะยกขึ้นเป็นหน่อขึ้นมาแบบนี้นะอ่า Tropical Storm ครับ พวกนี้เป็นอโลเนาะ อ่าอีกต้นหนึ่งนะครับต้นไฮไลท์ของเรานะครับชอบมากๆเลยครับ ก็คือ Milky Way นะครับโอ้โหสวยงามมากนะครับเลี้ยงมาได้สี่ใบเองนะครับแต่ความด่างความสวยเขียวนะครับ ด่างขาวด่างในใบบรรยากาศแบบนี้ค่อนข้างสวยงามมากๆนะ จะมาบอกเพื่อนๆว่าทำไมเราถึงต้องเตรียมต้นไม้นะครับลักษณะการสังเกตนะครับเดี๋ยวจะไปอธิบายชัดๆอีกครั้งหนึ่งใน อี พี ต่อไปนะครับ ใครที่โคโลคาเซียของใครนะครับ ที่ออกดอกแล้วนะครับ เดี๋ยว Mister M จะ มาบอกวิธีการดูแลแล้วก็วิธีการปรับตัวแล้วก็วิธีการที่จะต้องเตรียมตัวเพื่อไม่ให้โคโลคาเซียต้นนั้นๆของเรา สูญพันธุ์เออสูญพันธุ์นะครับทำไมถึงต้องเอามาแนะนำเพื่อนๆเพราะว่า Mister M ต้องทำแล้วทดลองแล้วมันทำให้เราไม่เสียโอกาสแล้วก็ไม่ทำให้เราขัดจังหวะนะครับบางช่วงเวลาที่ขาดหายไปติดตามกันใน อี พี ต่อไปว่าทำไม ต้องสังเกตโคโลคาเซียเพื่อไม่ให้มันสูญพันธุ์นะครับลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งให้ช่อง Mister M ด้วยครับกับวันนี้เอา อี พี แบบเดินเดินดูดูต้นไม้ของเราบรรยากาศเขียวๆสวยๆด่างๆไม้ใบแบบนี้ในสวน บี เอ็ม Plant นะครับลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ